นะคะเวลาเรามาร์กเนี่ยเราจะยกขึ้นนิดหนึ่งเดี๋ยวระหว่างตอนนะคะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะจะมาร์กให้ทุกคนดูเดี๋ยวได้เห็นกันเลยว่าเป็นอย่างไรจะๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ ดี ทู จี พิมพ์บอกคุณหน่อยค่ะเดี๋ยวคุณมีโปรโมชั่นพิเศษให้อ่ะปรบมือดังๆให้กับนะคะนางแบบของเราค่ะคุณแม่จงรักค่ะเชิญค่ะคุณแม่คุณแม่มานะคะ
คือคือตัวนี้เนี่ยความเจ๋งของเขาเนี่ยนอกเหนือจากการที่ตัวของเนื้อผงมาสของเขาเนี่ยจะเป็นมาจากเป็นสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลคือซึ่งตัวนี้เนี่ยเรานำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ย
พี่ส้ม
เขาบอกว่าตัวของสาหร่ายตัวนี้ค่ะจากประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยเนาะแล้วก็ในเรื่องของการให้ในเรื่องของการดึงเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าการดึงดึงสารพิษหรือว่าสิ่งที่เราแพ้เนี่ยออกจากจากผิวหน้าของเราได้อะค่ะดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก็เลยจะเป็นสาหร่ายที่ที่นำเข้ามาเนาะเราก็ทำเป็นผงออกมาซึ่งตัวในในผงของตัวสาหร่ายตัวนี้สังเกตได้เลยว่าเวลาที่พอเรามาสปุ๊บเนี่ยทำไมเฮ้ยทำไมเราเวลาเราไปออกแดดแล้วเราผิวแพ้แดดมาแบบร้อนฉ่าเลยผิวร้อนฉ่ามากเลยเนี่ยทำไมใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยทำไมผิวพอเราพอเราใช้ปุ๊บเสร็จปุ๊บประมาณสิบห้านาทีปุ๊บแล้วเราลอกออกปุ๊บเนี่ยทำไมผิวของเรามันถึงดูแบบเฮ้ยทุเลาลงทำไมมันถึงดูแบบทำไมมันถึงดูแบบเฮ้ยมัน
ได้ไหม
soft ขึ้นหรือว่าใครสักคนเนี่ยที่ไปแพ้ไปแพ้มีอาการแพ้มาจากการใช้ครีมหรือว่ามีอาการแพ้มาจากการโดนเครื่องสำอางหรืออะไรก็ตามแต่บนผิวหน้าของเราแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นเนี่ยทำไมใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเฮ้ยทำไมอาการแพ้มันดีขึ้นแบบเห็นได้เร็วว่าทำไมอาการแพ้มันถึงแบบหายไปอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ทำไม ใช่มาร์กแล้วแบบว่าอย่างครูอะถ้าเป็นผื่นแบบวูบวูบแบบเวลาเราใช้เครื่องสำอางแล้วเราแพ้วูบวูบไปเลยอะมาร์กคือเห็นเลยมันไม่ใช่ได้แค่นะลดผดลดผื่นนะแต่มันได้ในเรื่องของการยกกระชับขึ้นทันทีเดี๋ยวเราดูนะคะหน้าคุณแม่จงรักดีกว่า
อือฮึ ใช่แล้วตัวนี้นะก็คือมีการใส่ตัวเขาเรียกว่าเป็นเป็นอัญมณีเนาะมีเพชรแท้ทองแท้อัญมณีแท้เนาะซึ่งทองคำก็
พี่เพิร์ลรอแป๊บนึงพี่เพิร์ลรอแป๊บนึงพี่เพิร์ลแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่แห้งก่อนอ่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่หน้าตรงนะคะคุณแม่หน้าตรงอ่ะคุณแม่หน้าตรง
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
นะคะอ่านี่นะเดี๋ยวเราจะมาร์กนะคะให้ทุกคนดูนะคะหน้าคุณแม่จงรักนะคะว่านะคะหลังจากมาร์กหนึ่งข้างจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะคุณดูนะคะ capture ไว้หน่อยค่ะ capture ไว้นะคะอ่าพี่ส้มเราอยากให้ทำข้างนี้เพราะว่าข้างนี้ดูเหมือนย้อยกว่า
ใช่ใช่ใช่ข้างนั้นเยอะกว่า
ข้างนี้ดูย้อยกว่านะคะคุณแม่หน้าตรงคุณแม่หน้าตรงอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นะข้างนี้ดูย้อยกว่านะคะเดี๋ยวเราจะมาร์คข้างที่ย้อยกว่ากันเลยทีเดียวนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวขอให้คุณแม่นอนนะคะคุณแม่อ่ะพิงไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะพี่พอพูดค่ะตอนนี้จังหวะของคุณแล้วค่ะ
จ้ะก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทองคือมีทองคำแท้อยู่ข้างในด้วยนะคะซึ่งมันก็จะช่วยเขาเรียกว่าเป็นทองคำอนุภาคนาโนที่เขาก็จะช่วยเหมือนกับช่วยกระตุ้นเนาะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอลลาเจนด้วยตัวของตัวเองได้เราก็สังเกตว่าจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยทำไมพอเรามาสเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงเดี๋ยวพอคุณแม่มาเสร็จเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าเฮ้ยทำไมมันถึงหน้ามันถึงแบบดูยกกระชับขึ้นทำไมถึงยกกระชับขึ้นได้เพราะอะไรมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบนผิวหน้าของเราด้วยนะคะรวมทั้งมีเพชรแท้
ใช่นะคะเดี๋ยวตรงเวลาบริเวณตานะคะเดี๋ยวเราจะนะคะปาดนะคะยกขึ้นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเนื้อตาคุณแม่นะคะก็จะแบบว่าดูยกขึ้นด้วยนะคะมาร์ค ดี ทู จี เนี่ยเราต้องรีบมาร์คนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วแนะนำว่าให้ผสมทีละนิดทีละนิดนะคะปาดครึ่งหน้าปาดเป็นส่วนแบบนี้นะคุณจะเห็นเลยว่าหน้าคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะยกขึ้นเลยเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะคะสินค้าว้าวแบบนี้โอกาสการขายขายง่ายมากค่ะคุณนะคะรู้จักใครจับเพื่อนมามาร์คเลยแกวันนี้ฉันมีมาร์คหน้ายกว่ะเอามาให้แกลองว่ะแกมาลองดูที่บ้านฉันอ่ะคุณมาร์คไปเลยให้เพื่อนครึ่งหน้านะคะที่เหลือแล้วแม่ยังไม่ต้องให้มาร์กนะคะถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนนะคะเสร็จแล้วไล่เพื่อนกลับบ้านไปนะคะหลังจากเพื่อนลองไปครึ่งหน้าแล้วนะคะหลังจากเพื่อนลองไปครึ่งหน้าแล้วไล่เพื่อนกลับบ้านไปนะคะแล้วเราก็ถ่ายรูป before after ไว้เพื่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูหน้าเบี้ยวนะคะให้เขาเบี้ยวอยู่อย่างนั้นไปก่อนนะคะเออนะคะจะเห็นเลยว่านะคะน่าจะยกกระชับขึ้นนะคะหลังจากที่มาร์กเดี๋ยวเรารอดูว่าจริงหรือเปล่านะคะ
ใช่ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีนอกเหนือจากตัวเฮ้ยทองแล้วเนี่ยก็จะมีตัว diamond powder ก็คือเป็นตัวสารสกัดจากเพชรเนาะซึ่งตัวเพชรเนี่ยก็จะเป็นเปปไทด์สายสั้นเนาะก็ช่วยช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างผิวหน้าของเราให้แข็งแรงให้ผิวหน้าของเราเนี่ยยกกระชับแล้วก็เรียบเนียนขึ้นชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้นะคะก็กระชับผิวหน้าปรับโครงสร้างให้ผิวได้รูปทรงนะเวลาที่หน้าเราหย่อนคล้อยอะไรอย่างนี้นะคะก็คือก็คือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยได้ รวมทั้งเหมือนกับสามารถปกป้องมลภาวะนะคะผิวเราจากมลภาวะแล้วก็ลดรอยดำหมองคล้ำบนผิวหน้าของเราได้
อืม
นะคะอืม หลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยก็เอาง่ายๆคือพอมาสเสร็จปุ๊บเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะเขาเรียกว่าเหมือนกับมีเขาเรียกว่าผิวเหมาะกับใครก็คือคนที่มีมีแววแล้วที่หน้าของคุณใกล้จะหย่อนคล้อยขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็หรือว่าหน้ามีอาการเหมือนกับเฮ้ยแพ้แดดหรือแพ้อะไรบางอย่างนะคะตัวนี้ก็จะสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลย
เก็บใต้คอให้แม่หน่อย นะเราจะมาช่วยคุณแม่จงรักวันนี้คุณแม่จงรักนะคะเป็นพรีเซนเตอร์
สังเกตได้ในเรื่องของ ริ้วรอยนะรูขุมขนนะรูขุมขนตัวนี้ก็ช่วยเช่นเดียวกันนะเวลาตอนที่มาสเนี่ยเราจะคือถ้าอยากให้คุณแม่จงรักพูดได้เนี่ยคุณแม่จงรักก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าของเราจะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยตัวตัวตัวน้ำที่เราผสมเข้าไปกับตัวมาสเนี่ยก็ไม่ได้มีความเย็นเนาะรวมทั้งตัวมาสเนี่ยก็ไม่ได้มีความเย็นอะไรไม่ได้มีแอลกอฮอล์อะไรผสมอยู่แต่ว่าพอมาสปุ๊บเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าจะเย็นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเอาเหมือนเอาเจลเจลเย็นๆที่แช่เย็นเนี่ยมามาแปะอยู่บนผิวหน้าเหมือนเอาโคลนเย็นๆเนี่ยมาแปะอยู่บนผิวหน้าเลย
รู้สึกแบบนั้นไหมคะแม่พยุบพยักพอเย็นสบายหน้าไหมคะ
เย็นเย็น สบาย
อืม
อือฮึใช่ค่ะก็จะรู้สึกมีมีเย็นแล้วก็จะจะเป็นเย็นแบบเย็นแบบผ่อนคลายไม่ใช่เย็นแบบเย็นเยือกแบบน้ำแข็งนะก็คือจะเป็นแบบเย็นแบบผ่อน
เย็นสบาย
เย็น
คลายเย็น
สบาย
แบบสบายเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยพอเรามาร์กไปเนี่ยเขาจะเป็นโทษนะคะเนี่ยไม่ติดเห็นไหม
สบาย
คือเขาจะเซตตัวนะคะจะไม่ติดนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะฉันโปะไปบนคิ้วแล้วคิ้วคิ้วจะเป็นอะไรไหมเนี่ยขนจะหลุดไหมไม่หลุดนะคะเราไม่ใช่แว็กนะลูกนะเราเป็นมาร์กนะคะเนี่ยนะคะรอนะคะสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะเย็นกระชับรูขุมขนลดนะคะการแสบแพ้ทำให้ผิวหน้าแข็งแรงกระจายใสขึ้นหนึ่งระดับนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือหน้าดูยกกระชับขึ้นเมื่อกี้ถ้าเราสังเกตดูหน้าคนเรามันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะลูกซ้ายกับขวาจะไม่เท่ากันนะคะคือคุณแม่จงรักจะมีปัญหาคือหน้าข้างนี้นะคะจะคล้อยกว่าข้างนู้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างนี้จะสามารถยกขึ้นได้หรือไม่นะคะรอชมกันนะในเวลาไม่นานนะคะเดี๋ยวคุณแม่จงรักพักแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อค่ะ เปิดให้มันหน่อยห้านาทีเนี่ยเห็นผลหรือเปล่ากล้าท้าทายถ้าคุณมีเวลาไว้สิบห้านาทียิ่งเจ๋งเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนตัดสินใจค่ะใครที่อยากใช้นะคะให้พิมพ์นะคะให้พิมพ์ว่าสนใจนะคะคุณจะได้ให้โปรโมชั่นพิเศษค่ะอืม นะคะคุณจะได้ให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลอกหน้าคุณแม่จงรักกันนะคะ นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเลยนะคืออยากให้รู้ว่าประสิทธิภาพของเราเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน
อ่ะเริ่มแล้วนะคะ
พี่ส้มนะจากข้างล่าง นี่เวลาการลอกนะคะโอ้ขอโทษนะคะคุณแม่เดี๋ยวนะ ไฟ อ่า นี่นะคะ ปึ๊บนี่ ลอกเป็นเดอะแมสหน้ากากเทวดากันเลยทีเดียว นะคะ ใครสนใจพิมพ์สนใจนะคะเดี๋ยวคุณตาให้โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้คุณตาไม่มีของขายเลยค่ะแต่ว่าคุณตานะคะจะช่วยตัวแทนขายนะคะราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะดูหน้าแม่จงรักก่อนตัดสินใจนะคะอันนี้มาร์กกันสดๆเลยนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่านะคะพี่พี่ส้มต้องมาวางข้างนี้ อ่ะจะเห็นนะคะคุณแม่หน้าตรงๆไว้นะคุณแม่ เนี่ยคุณจะเห็นว่ารูขุมขนข้างนี้กับรูขุมขนข้างนี้ นี่กล้อง iPhone นะคะ
ให้คุณแม่หลับตาแล้วเปิดตาสอง
นะคะ นี่นะ นี่โอ้โห ชัดเบอร์ร้อยค่ะแม่
โอ้ย
โอ้โห ชัดเบอร์ร้อยนะคะกระจ่างใสยกอย่างชัดเจนถ้าคุณมาทันหน้าไลฟ์คุณจะเห็นว่าหน้าคุณแม่จงรักข้างนี้ย้อยกว่าข้างนี้แต่ตอนนี้ยกคาตาค่ะเบอร์ โอ้ยกไปตกใจตัวเอง
ดูยังโอ้โหยกไปแล้ว
เดี๋ยวแม่แม่ดูโด่งแก้มแม่ตอนนี้นะคะกับฝั่งนี้นะคะขอโทษนะคุณแม่ดูดิอ่ะแม่นั่นกดหน้าคอลงนะดูสินะคะหน้าแม่จงรักนะคะข้างนี้คือยกขึ้นอย่างชัดเจนกว่าข้างขอบอกว่าเรามาร์กไปไม่ถึงนะคะห้ ห้าถึงเจ็ดนาทีถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าไม่รู้ คุณแม่รู้สึกยังไงกันนะไอตอนนี้ <laughs> ความรู้สึกแรกคือนุ่ม
แบบนุ่มมาก นุ่มสบายเบา
นุ่มสบายเบากระชับ
กระชับ รู้สึกได้เลยว่ามันกระชับขึ้น
อืม กระชับขึ้น เออ แล้วสบายผิวไหมตอนนี้รู้สึกสบายผิวไหมอ่ะคุณแม่ยิ้มอีกทีค่ะ
สบายผิว
เนี่ยคุณดูนะคะโหนกแก้มข้างนี้กับโหนกแก้มข้างนี้ เมื่อกี้หน้าข้างนี้นะคะ ย้อยกว่า คุณแม่เห็นเนาะ เห็นตัวเองเนาะ พอตอนนี้นะคะ หน้าข้างนี้ shape กว่าข้างนี้ คุณดูโหนกแก้มข้างนี้นะคะ ยกมากกว่าข้างนี้ คุณเห็นไหมคะ โอ้โห Amazing มากค่ะปรบมือดังๆค่ะ โอ้โห นะคะ แล้วดูนะคะ คิ้วนะคะ คุณแม่ขาขออนุญาตนะคะคุณแม่ คุณดูคิ้วข้างนี้นะคะ นี่นะคิ้วข้างนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่าข้างนี้ของแม่จงรักเนี่ยจะคล้อยกว่านะคะ ดูเหมือนเนื้อตาบริเวณทางเนี้ยนะคะ เหมือนจะดูโตกว่านิดนึงด้วยนะ ดูสองตาสิ อ่ะ คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นไหมคุณเห็นเหมือนครูไหมอะในกล้อง อ่ะ คุณดูตาข้างนี้อ่ะ เหมือนว่าตาดำเรามองเห็นชัดมากกว่าข้างนู้น อ่ะ ครูไม่รู้เราเห็นเหมือนครูหรือเปล่า แต่ครูเห็นแบบนี้นะคะ ครูมองผ่านกล้องเหมือนกับเรา แต่หน้าเนี่ย shape ชัดเลยนะคะ จากที่หน้าคุณแม่ข้างนี้จะย้อยกว่านะคะ ตอนนี้ดู shape กว่าเยอะมาก ซึ่งซึ่งใช้เวลายังไม่ถึง ห้าถึงเจ็ด นาทีเองนะคะ กับ ดี ทู จี เอาขอบคุณคุณแม่มากค่ะ เดี๋ยวให้คุณลูกไปมาร์กต่อที่บ้านอีกข้างหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค